ถ้าอย่างเงี้ยก็ทำงานด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ จับโกงลูกน้องย้อมแมวขาย อ้างซ่อมคุณภาพสูง ปีที่แล้วมีข่าวกระซิบมาแหละว่ามีช่างเราอะไปรับงานนอกปุ๋ยก็เข้าใจเหตุผลเศรษฐกิจอะไรเงี้ยก็หลับตาข้างหนึ่งแหละก็อยากให้มีปัญหา แต่บังเอิญไปไล่ฟีดแล้วไปเจอเขาดันไปโพสต์ในพี่มาร์คว่าแบบรับงาน แล้วรูปที่เขาลงอะเขาดันใส่ชุดช่างของเรา เครื่องแบบของเราเฮ้ยเริ่มไม่โอเคแล้วไม่ถูกต้องแล้วเรียกเขาขึ้นมาถามเลยว่าไปรับงานมาจริงไหมเขาก็ปฏิเสธ คราวนี้เราก็เอาหลักฐานมายันแหละเนี่ยชื่อคุณเบอร์คุณกว่าเขาจะยอมรับเนี่ยโหนานใช้เวลาถ้าอย่างเงี้ยก็ทำงานด้วยกันไม่ได้แล้วแหละก็ตัดสินใจให้ออกเลย แต่ตอนที่ออกเนี่ยไม่ได้ออกคนเดียวนะคือมี 4 คนเป็นช่าง 2 คนที่ปรึกษาศูนย์บริการคนหนึ่ง HR คนหนึ่งเป็นแก๊งเหมือนไปเปิดศูนย์ย่อมๆแล้วก็ใส่ชุดฟอร์ดใช้โลโก้ฟอร์ดเราอะซึ่งลูกค้าก็ไม่รู้ผลเสียมันก็เกิดกับลูกค้าอะตัดสินใจให้ออกทันทีเลยก็มีคนมากระซิบน่าจะมีการเอาของบางอย่างจากศูนย์เราออกไปนะเหมือนขโมยแหละจริงเหรอก็ตามหาจริงมันมีของบางอย่างเป็นของอะไหล่งานเคลมของฟอร์ดลูกค้าไม่เอาซึ่งมันเป็นทรัพย์สินของบริษัทวันนั้นตัดสินใจถูกมากเลยที่ไล่ให้เขาออกไปทันทีแล้วมีผลทันทีเพราะว่าวันนั้นเขาน่าจะ plan เอาของชิ้นเนี้ยแหละออกไปเอาไปเปลี่ยนให้กับลูกค้าที่เขาแบบไปรับงานซ่อมข้างนอกลูกค้าก็จะเข้าใจว่างานบริการเนี่ยมันมาจากศูนย์ของฟอร์ดเช้งที่ไปบริการนอกสถานที่ซึ่งจริงๆแล้วอะไหล่ทั้งหมดเป็นอะไหล่ที่ย้อมแมว